สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล วงศาบุตรครับรหัสพนักงาน 590716 ครับ ตำแหน่งช่างซ่อมบำรุงระบบเครื่องมือวัดครับ สายงาน Analyzer ครับ มีผู้บังคับบัญชาคุณวีระธีรแนวครับ แล้วก็คุณวงศกรเหมือนวงครับผม มาสรุปผลงานของปี 66 ด้วยกันนะครับผม สรุปผลงานในปี 66 ครับ 1 นะครับ การทำงานที่ได้รับมอบหมายนะเพื่อทำรายได้ให้กับทีมมากขึ้นนะครับ 2 ครับ สอนงานช่างที่ได้รับเข้ามาใหม่ครับ ให้สามารถทำงานได้ครับ ตามแผนที่กำหนดครับ ตามวางแผนหน้างานครับ เช่นการเข้าทำงาน อย่างปลอดภัยและ รวดเร็วครับ ด้วยป้องกันด้วย PPE ครับ 4 ครับ จัดเต็มอุปกรณ์และเครื่องมือวัดครับ ให้ตรงกับหน้างานก่อนลงมือทำงานเสมอครับ 5 ฝึกฝนทักษะใหม่ๆเสมอ เช่นงานแก๊สครับผม ตรงต่อเวลาและคำนึงถึงผลประโยชน์ของบริษัท เสมอครับ แรกครับ ทำงานที่ได้รับมอบหมายเกี่ยวกับทีมก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงไม่ว่าจะเป็นงาน PM หรืองาน CM นะครับ แล้วก็จะมีการเปิด work ในส่วนของ JV นะครับ แล้วก็ เก็บตังค์ด้วย Maximo ครับ แล้วก็ ติดตามผลในแต่ละเดือนครับ ว่าเป้าหมายเราถึงไหมครับ ในทีมงานนะครับผม ต่อมาครับก็จะเป็นงานเกี่ยวกับงาน ช่างที่รับเข้ามาใหม่นะครับ สามารถทำงานอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ การทำ lab ครับ consistency นะครับ เกี่ยวกับพวก production ต่างๆครับแล้วก็ทำแผ่นเบี้ยกระดาษนะครับ ในการสอบเทียบในการ calibrate ของตัววัด consistency ของเยื่อ ครับผม แล้วก็งานต่อมาก็จะเป็นงานเกี่ยวกับการวางแผนการทำงานหน้างานอย่างปลอดภัยและรวดเร็วนะครับก็จะ มีการสวม หมวก safety ต่างๆอุปกรณ์ PPE ป้องกันอุปกรณ์มีการบอกว่าวางแผนว่าจะทำยังไง มีการช่วยระดมทีม การทำงานและความปลอดภัยครับ ดูอย่างนะครับหน้างานไม่ปลอดภัยแล้วก็ ต้องเข้าทำงานนะครับ ในส่วนที่ ต่างๆ การเตรียมเครื่องมืออะไรต่างๆครับ ก็เป็นต้องบอกทีมงานด้วยครับ นี่ก็จะเป็นงานติดตั้งเดินท่อ conduit ครับของโรงไฟฟ้า แล้วก็จะมีทีม support ทีมวาล์วเข้ามาช่วย instrument นะครับเข้ามาช่วย support ช่วยในการเดินสาย ต่อมาครับสิ่งที่ควรปรับปรุงในปี66ครับติดตามงานที่รับมอบหมายรายวันนะครับ ให้เร็วขึ้นนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาในเวลาที่เร่งด่วนครับ เข้าหน้างานที่สำคัญก่อน ครับแล้วก็อยากศึกษาระบบ Gas Analyzer เพิ่มมากขึ้นครับในการ Audit SEM กับ Third Party หรือ ของ Supplier ครับที่เข้ามาปฏิบัติงานนะครับผม ต่อมาครับก็จะเป็นเกี่ยวกับงานที่รับมอบหมายครับอย่างเช่น เข้าเวร on call ครับมีการแจ้งงานมาทำผ่านอุเบตผ่านไลน์ครับแล้วก็ เข้ามาทำงานในการเปิด work เข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ ทำงานในการทำงานเสร็จแล้วก็แจ้งในการปิด work แล้วก็แจ้ง operation นะครับแล้วก็ส่งแจ้งผ่านงานก็คือเอาไปจบงาน on call เคสนี้ก็จะเกิดประจำนะครับผม งาน on call เนี่ยก็จะมี ในช่วงเวลาที่เรารับมอบหมายในช่วงกลางคืนนะครับ นี่ก็ต้องจัดเวลาในว่ารอบนี้ของใครของใครในแต่ละคนนะครับ เดือนหนึ่งอาจจะได้ทำอยู่1ครั้งหรือ2เดือนต่อครั้งครับ ในการจัดสรรเวลาของ on call วางแผน แล้วก็รับงาน CM มาทำงานที่แจ้งงานเร่งด่วน 2แก้ไขปัญหาในเวลาเร่งด่วนอย่างเช่นงาน on call นะครับเป็นงานเกี่ยวกับระบบ production ของเขา CAPA ออนไลน์นะครับ ก็จะมีพวก การต่างๆที่ drop บ้างไลน์ต่างๆที่ drop บ้างนะครับ ก็เข้ามาเช็คค่า brightness แล้วก็ค่า CAPA ครับ ส่วนมากก็จะเป็น line brightness ครับที่มีปัญหาไลน์6อย่างเงี้ยเรื่องน้ำสวิงบ้างอะไรอย่างนี้ก็ต้องไปแก้ปัญหาต่อ การเร่งด่วนว่าเราจะทำยังไงให้ระบบใน production เขาไม่มีผลกระทบ มากที่สุดครับช่วย support ให้ operation ได้ทำงานมากขึ้น นี่ก็เป็นการ บำรุง ส่วนระบบ Gas Analyzer ครับที่เราทำอยู่ครับ ก็มีการสอน น้องหรือสอนทีมงานช่างใหม่ให้สามารถ calibrate ได้ครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องฟูจิ เครื่อง Teradyne นะครับแล้วก็เครื่อง Rosemount Emerson นะครับ โรงไฟฟ้าต่างๆไม่ว่าจะเป็น Rampin 1 Rampin 2แล้วก็โรงไฟฟ้าเราก็สามารถทำได้ครับในการ calibrate เครื่อง หรือการสอบเทียบ gas standard ไม่เฉพาะ SEM นะครับแล้วก็มีพวก OPA Dusty ครับผม เราต้องดูแล จากนั้นนะครับก็เป้าหมายที่พัฒนาตนเองครับการวางแผนในปีถัดไปครับรับงานเพิ่มมากขึ้นเพื่อสร้างรายได้ทุกปีครับทำทีมงาน ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับทำงานแทนผู้รับเหมาได้ครับอย่างเช่น อย่างเช่นนะครับผม ตัวนี้ครับรับงานเพิ่มขึ้นครับ เราจะมีการวัดแก๊ส portable แก๊ส portable นี้ครับ เราคิดเป็นจุดละ 5,000 บาท อย่างเช่นเราไปวัดลง 9 ลง 7 8 ที่เรารับงานอยู่ทุกเดือนนะครับ ผมก็จะมีเพิ่มจุดที่มาวัด 16 จุด 20 จุดนี่ครับ ต่อวันนะครับ เราก็สร้างมูลค่าให้กับ แผนกได้แล้วก็ฝ่ายได้ครับ ตอนนี้ก็รายได้ต่อเดือนก็แสนครับ ในการซื้อเครื่อง portable เครื่องนี้มาหนึ่งเครื่อง ครับ หนึ่งเครื่อง ครับผม เราก็เก็บ cost ของ job value ได้ แล้วก็ให้บริษัทสร้างรายได้ให้กับบริษัทได้มากขึ้นครับ ในการสอบเทียบแก๊ส ให้เกี่ยวกับกลุ่มโรงไฟฟ้าครับ กลุ่มโรงปูนโรงลานกินอะไรอย่างเงี้ย ต่อมาครับ นี่ก็เป็นงานที่เราสามารถ ทำงานแทนผู้รับเหมาได้เช่น overhaul วาล์วนะครับเป็นวาล์ว1นิ้ว2นิ้วต่างๆครับของนี้เป็นหน้างานของเครื่อง Kappa เขาหนึ่งครับ ซัพพลายเออร์เข้ามาปฏิบัติงาน เรามาดูด้วยว่าเขาทำยังไงก็ ต่อไปเราก็จะได้ทำเป็นครับ แล้วก็เราก็ไม่ต้องจ้างผู้รับเหมา เราก็จะลด cost ให้กับบริษัทได้ครับ มากขึ้น ต่อมาครับเราก็มี งานที่ช่วยหัวหน้างานครับจัดทำเอกสาร report ต่างๆอย่างเช่นเราไปวัดแก๊สมาอะไรมาเรากลับมาทำ report ให้กับ engineer โดยลดภาระให้เขาครับ โดยเราจะช่วยทำพวกเอกสารพวกนี้ ต่อมาครับการฝึกอบรมต่างๆ ตามบริษัทที่ส่งไปนะครับ อย่างเช่น นี่เขาจะเป็นรถเมาส์พวก flow parameter อะไรต่างๆครับ เราก็ไปอบรมมาเพิ่มความรู้และทักษะ นำมาปฏิบัติให้โรงงานได้เราได้มีความรู้แล้วก็นำมาปฏิบัติให้ถูกต้อง เครื่องมือเครื่องใช้ก็ได้วัดแม่นยำมากขึ้น ต่อมาก็เกี่ยวกับงาน IoT ครับโครงสร้าง network ครับตัวนี้ก็จะเป็นการ ติดตั้งอินเทอร์เน็ต แล้วก็ ลิงก์ของเขียนโปรแกรมอันนี้ engineer เรามาช่วยทาง engineer support เกี่ยวกับเรื่อง Rabbit SCADA พวกวางเครือข่ายว่าเราจะมอนิเตอร์ระบบยังไงครับ เพื่อจะได้ให้มีรูปของ อย่างเช่น Operate หน้าอย่างนี้ ให้มีโครงสร้างให้เรามาเป็นระบบจัดการ IoT SCADA อย่างเงี้ยให้เรามอนิเตอร์ได้ง่ายขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้น prompt PLC ผ่านกรมโรงงานนะครับ เพื่อให้ติดตามค่าผลได้เร็วขึ้นครับทำงานเร็วขึ้น นี่คือไฮไลท์ของมันนะครับ ส่วนสไลด์นี้ก็จบแล้วครับ ผมก็มาดูอีกสไลด์หนึ่งครับ ก็จะเป็นงานไฮไลท์ที่ผมรับมอบหมายประจำปี 2064 ครับส่วนมากงานมีความเชี่ยวชาญในเรื่องการงาน PM งาน PM ครับ งานปรับปรุงแก้ไขปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการโอเปอเรเตอร์งานแจ้งงานด่วนนะครับ พื้นที่ที่เข้าทำงานก็จะมีลง 9 7 8 นะครับในงานวัด portable ประจำปีครับ PM 1 PM 2 ไม่ใช่ครับครับ งาน PM CM ครับโรงไฟฟ้า4ครับ IP 1 IP 2ครับผม เกี่ยวกับระบบ SEM นะครับระบบวัด gas analyzer แล้วก็งานซ่อมสิ่งต่างๆพวกออกซิเจน cooler ครับงาน V2 ครับระบบซ่อม SEM ปั๊มนะครับผม ยกตัวอย่างก็ได้ครับยกตัวอย่างเช่น เราซ่อมปั๊มตัวนี้ครับผมการ overhaul ปั๊ม sampling เป็นงาน V2 ครับ จากที่งาน ปั๊มที่ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ จากที่เราต้องซื้อปั๊มตัวนี้ในราคา 40,000-50,000 ครับเราก็ลด cost โดยซื้อ spare มาเปลี่ยนข้างใน ลด cost เปลี่ยนยาง O-ring เหลือแค่เพียงตัวละ 5,000 บาทค่าซ่อม ลดไปได้ตั้ง 40,000-50,000 นี่ก็เป็นงานที่เราต้องลด cost ให้กับบริษัท save อันไหนที่เรา ปั๊มตัวนี้อาจจะเป็นมือสองแต่ก็อายุการใช้งานก็ครึ่งปีก็ลดให้กับบริษัทได้ ขอแค่มอเตอร์ยังใช้งานได้ดีแต่เราแค่เปลี่ยนแต่แอร์แฟมหรือโครงสร้างของมันครับ ว่าโอเคครับ ตัวนี้ แล้วก็เป็นพวกน้ำพวกระบบน้ำ flushing อันนี้อะไรออก เกี่ยวกับระบบ PLC ระบบ SEM ที่ผมดูแลอยู่เกี่ยวกับ SEM นะครับอันนี้ SEM ลง5นะครับ อัปเกรด PLC ต่างๆครับต่อไปเราก็จะอัปเกรด PLC ขึ้นมาเพื่อให้มอนิเตอร์ ให้เชื่อมต่อกับ network SCADA ได้ ก็มอนิเตอร์ผ่าน อยู่ข้างล่างได้โดยไม่ต้องขึ้น stack มาให้เวลามอนิเตอร์ได้เร็วรู้ค่าผลเร็วครับมากขึ้น ระบบ SEM มีงานวัด portable ประจำปีนะครับที่เป็นรูป portable เราไปวัดตามจุดต่างๆแล้วก็จะทำ report วัดค่าต่างๆครับ มีงานโรงไฟฟ้าที่เราไปวัดหน้างานก็จะเป็น งาน overhaul ต่างๆแล้วครับ อันนี้เป็นงานซ่อมเกี่ยวกับ shutdown ครับ haul นี้เราก็สามารถทำแทนผู้รับเหมาได้แล้วนะครับ overhaul วาล์วต่างๆครับ on off valve ส่วนมากจะเป็น on off valve ของแคปป้าออนไลน์ครับซ่อมเปลี่ยน spare part ข้างใน ชุด O-ring ครับชุด ซ่อมพินพิษครับชุด bracket นะครับข้างใน ต่อมาครับก็พวกเจลดัตโฟ ปัญหาที่อยู่ข้างในครับผมเราก็สามารถแก้ไขปัญหาได้ครับการฟิลเตอร์ตันพวกโฟอะไรต่างๆครับ ออกซิเจนในเตาก็มีผลมากครับต่อโรงไฟฟ้า เราก็ได้เข้าไป service ครับ เกี่ยวกับ ระบบ ฟิลเตอร์ก็มีราคาสูง 20,000 30,000 ครอบที่อะไรเงี้ยให้ นี่ก็ติดตามผลอยู่ครับก็โอเคอยู่ครับเนี่ยตัวละ 20,000 เอาทำครอบโครงครอบนี้ให้ก็เช็คกับฟิลเตอร์ให้กับทางโรงไฟฟ้าได้เยอะมาก ก็สามารถวัดได้ต่อเนื่องเป็นปีๆครับ นี่ครับผลที่กดคืนเคลือบก่อนทำกับหลังทำ ก่อนวัด เช็คฟิลเตอร์ไม่หักไม่งอครับเพราะมี protect รับ แอคที่ตกลงมาไม่หัก โอเคครับ โอเคครับ โอเคครับอันนี้ก็เป็นงาน ต่างๆ ที่ เป็นโรงสิบโรงไฟฟ้าครับงาน ประจำงาน PM ประจำเป็นงานส่วนงาน PM ประจำที่เราต้องรู้เราต้องเช็คตลอดไม่ว่าจะเป็นระบบแก๊ส analyzer liquid analyzer ครับต่างๆครับผม ก็มีงานช่วยเหลือทีมอื่นๆบ้าง เป็นครั้งคราวครับเดินสายไฟลากสายไฟต่างที่คนเข้าขาดแล้วก็ไปช่วย ก็เป็นงานระบบน้ำ COD BOD ออนไลน์ระบบแก๊ส แล้วก็ DO ครับผมระบบ Qubit การทำเยื่อทำแลบต่างๆก็ติดตั้ง IoT นะครับนี่เราติดตั้งเดิน network ติดตั้งอินเทอร์เน็ตเราติดตั้งกล้องครับ หลายจุดที่เราติดตั้ง ต่อมาก็จะเป็นงาน ต่อมาก็จะเป็นงาน ในไลน์ส่วนในไลน์กลุ่มนะครับต่างๆที่เราทำเคยทำนะครับมีคลิปวิดีโอต่างๆในโน้ต วิโกฮัมอันนี้ก็จะเป็นงานพวกปักเคเบิลครับ เป็นงานพวกซ่อมอันนี้เป็นงานเกี่ยวกับ แก๊สนะครับเกี่ยวกับระบบนะครับ นี่เป็นการเกี่ยวกับระบบ ต่างๆนะครับ จะมีงาน ซ่อมมาก็ซ่อมบำรุงครับ แล้วก็ลากสายนะครับ อันนี้เอาไปก่อนนะครับ เกี่ยวกับงานซ่อมต่างๆอันนี้เป็นออกซิเจนครับที่เราทำงาน ข้างในถอดคือ protect อยู่ข้างใน มันก็จะมีปัญหาคือระบบตันนะครับตรงนี้มอฟเซนเซอร์ครับ เราก็จะตั้งข้างใน ก็ซ่อมพวก PPE พวกการอันตรายนะครับตรงนี้ ติดตั้งผมก็จะเป็นคนที่คุมงานแล้วก็ดูว่า โอเคไหมตรงนี้หน้างานก็จะร้อนครับเราต้อง safety ตามมันก็ตามผลนะครับผม เป็นออกซิเจนในเตา ก็อะไรก็ประมาณนี้ครับผมก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผลงานปี6ครับ ขอบคุณครับ เย้